สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการไบค์เกอร์พาเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวยังควนนมสาวนะฮะซึ่งควนนมสาวเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่บนยอดเขาเลยนะครับทุกคนแล้วก็บรรยากาศทุกมุมนะครับเกือบ 360 องศาเนี่ยก็จะเป็นยอดภูเขาที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาตอนเช้านะครับสามารถมองเห็นบรรยากาศของหมอกที่สวยงามได้เลยทีเดียว แต่วันนี้นะครับผมเดินทางไปยังควนนมสาวเวลาเกือบ 8 โมงเช้าแล้วนะครับทำให้เราไม่สามารถมองเห็นหมอกได้นะครับ แต่สำหรับใครที่เดินทางมายังควนนมสาวกับช่วงบรรยากาศตอนเช้า หรือว่าใครจะค้างคืนที่นั่นด้วยการกางเต็นท์นะครับก็สามารถมาดูบรรยากาศของหมอกที่สวยงามได้นะครับการเดินทางของเรานะครับสู่ควนนมสาวจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามและก็รับชมไปพร้อม ๆ กับพวกเราได้เลยนะครับบรรยากาศสองข้างทางของถนนเส้นนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับเพราะว่าสองข้างทางเนี่ยก็จะมีแต่ภูเขาอย่างเดียวเลยนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟ Into the Forest นะครับเนี่ยซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรถเลยนะมีทางเข้านะครับ ทางนี้ก็สามารถไปอ่าวพะนางได้นะเดี๋ยวพอเราไปถึงด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสามแยกที่จะเลี้ยวขวา แต่ว่าเราจะไม่เลี้ยวขวานะครับ ทุกคนเราจะขับตรงไปอีกนะครับ ไปถึงจะมีมัสยิดขวามือให้เราเลี้ยวทางขวาเข้าไปนะนี่เรามาถึงมัสยิดที่ทาสีฟ้าๆแล้วนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะ ขับตรงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมีสามแยกด้านหน้าอีกนะครับ เดี๋ยวเราให้เราเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ
เลี้ยวซ้ายอีกทีนะฮะ บริเวณนี้ถือว่าวิวใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าน้ำทะเลนะครับ คลองทานทิพย์หรือน้ำจืดหรอ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงควนนมสาวแล้ว เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ทางเข้าถือว่า adventure นะครับ adventure ใช้ได้เลยทีเดียวเลย อีก600 เมตรนะครับ เราเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นลำคลอง มีขับรถผ่านลำห้วยนะครับ ไม่ใช่ลำคลอง นี่สวยมากเลย ตอนนี้เป็นป่าโทะป่าโทะ สำหรับการเดินทางเข้ามาควนนมสาวก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะว่า เราห่างจากจุดที่เราจะไปอีกกี่เมตรนะฮะ ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ เข้าไปจนถึงร้านเลยนะครับ แนะนำว่าถ้าคนที่จะมาเที่ยวแนะนำให้พารถมอเตอร์ไซค์ถ้าไม่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นรถ 4 wheel นะครับมันขึ้นง่ายกว่ารถเก๋งก็เมื่อกี้มีมา1คันนะครับเป็น MG นะ ก็ต้องขับโยนกันหน่อยแหละรถแต่งนี้ผมว่าขึ้นไม่ได้เลยนะ อ๋อ ตอนนี้เรามาถึง ควนนมสาวแล้วนะครับโอ้ตรงนี้ชันชัน แท้ ตอนนี้เรามาถึงควนนมสาวแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปยังจุดที่ สำหรับกางเต็นท์นะครับนี่ทางก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลย เป็นถนนคอนกรีตนะ ก็ถ้าใครขับเก่งๆหน่อยก็พามอไซค์ขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งขึ้นสูง วิวยิ่งสวยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงด้านบนแล้วนะครับ ประมาณ19ก็ถึงแล้วนะครับด้านบน บรรยากาศมุมด้านบนก็จะเป็นลานสำหรับไว้กางเต็นท์ได้นะและนี่ก็คือบรรยากาศด้านบนของควนนมสาวนะครับ
I don't do this often, you caught me off guard. All of my friends said you moved out west. You tell me stories underneath sunsets. Could it be more than just one night? Kissing the cab ride, head turning left, right. Get a ticket for two to wherever you choose. Drinking some red out of
ตรงนี้คือยอดเขานะเป็นมุมที่ถือว่าวิวสวยเลยนะครับ สำหรับมุมนี้ผมว่าสวยแหละนะครับกางเต็นท์มุมถือว่าสวยมากเลยทีเดียว เพราะเป็นมุมที่เราสามารถมองเห็นภูเขานะครับภูเขาได้นะ และตอนนี้นะครับเราก็เดินลงมาจากด้านบนแล้วนะครับเรามาหาอะไรกินกันที่ร้านนะครับ ก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศของร้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งที่เราสามารถชมบรรยากาศได้นะครับเป็นที่นั่งแบบ บาร์นะ ก็สามารถนั่งไปได้จนถึงฝั่งโน้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำนะ บอกเลยว่าบรรยากาศสวยเลยทีเดียวนะครับ มุมเกือบทั้งหมดจะเห็นภูเขานะครับ ภูเขาลูกนี้จะเห็นชัดสุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอนาคคลองหอนาคนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับบังเก็ตอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ขายบัวนะวันนี้มาเที่ยวกับ พามาเที่ยวควนนมสาว นี่ก็คือบรรยากาศควนนมสาวนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารเช้าของที่นี่นะครับ มาม่าต้ม
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวต้มไก่ฉีกก็จะมีไข่ด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางมาควนนมสาวนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ไบเกอร์พาเที่ยวขอลาทุกท่านไปก่อน บ๊ายบาย